ถูกฝรั่งวัยเกษียณ เท แบบไม่รู้ตัว เอ่อ เรื่องนี้เป็นเรื่องของน้องคนหนึ่งที่รู้จักกับฝรั่งวัยเกษียณ สี่ ปี สี่ ปีนี่น้องเขาอายุห่างจากฝรั่งคนเนี้ยก็ ยี่สิบ ปี ยี่สิบ ปีเนี่ยก็ไม่เคยที่จะเรียกร้องเงินทองจากฝรั่งคนนี้เลย เพราะว่าแสดงความจริงใจทุกคนอยากจะได้เขาและอยากไปอยู่ประเทศเขาอยากไปทำงานที่ประเทศของเขา สี่ ปีที่รู้จักกัน น้องเขาก็ไปเยี่ยมฝรั่งคนนี้ และฝรั่งคนนี้ก็มาหาน้องเขา คือไปมาหาสู่กัน ใช้ชีวิตดั่งผัวเมีย เวลาอยู่ อยู่ประเทศไทยก็โทรหากันทุกวันอะไรด้วยกัน น้องเขามี เอ่อ กิจการร้านค้าของตัวเอง เป็น เอ่อ ร้านขายของชำ คือเขาทำงานที่ ที่บ้านเขาอะ ฉะนั้นการที่เขาจะไปหาฝรั่ง เอ่อ เดือนหนึ่งหรือ สาม เดือนมันก็ไม่ได้เป็นปัญหา เพราะว่าครอบ มันเป็นงานในครอบครัวเนาะ ก็รู้จักกันดีอะไรกันดี น้องเขาก็มีลูก ภาระต่างๆ น้องเขาไม่เคยโยนให้ฝรั่งเลย ฝรั่งจะส่งให้ก็ต่อเมื่อน้องเขาจะต้องไปหา ไปหาฝรั่งไปอยู่กับฝรั่งที่ต่างประเทศเนี่ย เขาก็จะถามว่าค่าใช้จ่ายลูกเธอเท่าไหร่อะไรเงี้ย ในขณะที่เธอไม่ได้ทำงาน ฉันก็จะจ่ายให้ คือเป็นการเข้าอกเข้าใจกันดี และช่วงที่น้องเขาอยู่ประเทศไทย ไม่ว่าเทศกาลอะไรเขาก็ส่งเงินของขวัญ ส่งเงินให้อะไรให้ เป็นการมีน้ำใจโดยไม่ได้ขอ ไม่ได้ขอ แล้วน้องเขาคิดว่า คือน้องเขาไม่ได้เจอฝรั่งคนนี้ในแอปหาคู่ เขาเจอในด้วยความบังเอิญ ที่เขาไปเที่ยวกับเพื่อนเขาที่ภูเก็ต แล้วก็ไปเจอฝรั่งคนนี้ แล้วก็ได้คุยกันอะไรกัน ก็ ก็ถูกอกถูกใจกันนั่นแหละ อืม ถูกอกถูกใจกัน เพียงแต่ว่าฝรั่งคนนี้เขาเป็นวัยเกษียณ เขาจะพูดเสมอ ฉันไม่ได้มีเงินนะ ฉันไม่ได้มีเงิน ฉันไม่ได้ร่ำรวยอะไร เอ่อ ฉันเป็นฝรั่งวัยเกษียณคนหนึ่ง เอ่อ ถ้าเกิดว่าเธอรักฉัน ฉันรักเธอ เรารักกัน ฉันจะแต่งงานเอาเธอไปอยู่กับฉัน ซึ่งน้องเขาก็ถูกใจตรงนี้มากว่า เออ แต่งงานไปอยู่ต่างประเทศ น้องคืออยากทำงานต่างประเทศนะทุกคน เห็นเมียฝรั่งหลายๆคนทำงานที่ต่างประเทศแล้วก็ได้เงินเยอะ ตัวเองก็อยากมั่ง ก็แสดงความจริงใจสุดๆ ไม่มีที่ว่าจะไป เอ่อ กระดีกระดาขอเงินเขาเท่านั้นเท่านี้ ถ้าเธอไม่ให้ฉันจะไม่ ไม่เลย ไม่เลย แสดงความจริงใจสุดๆ ระยะเวลา สาม ปี สี่ ปีที่อยู่ด้วยกัน เอาอกเอาใจเขาทุกอย่าง เวลาเขามาหาก็ เอ่อ ไม่เคยที่ว่าจะ อุ๊ย เธอต้องซื้อนั่นให้ฉัน ซื้อนี่ให้ฉัน ไม่มีเรื่องเหล่านี้ ไม่มีปัญหาเหล่านี้ เรื่องเงินเรื่องอะไรไม่มี รักกันดี หวานชื่นนะทุกคน หวานชื่น ครั้งสุดท้ายที่ไปหา สาม เดือน น้องเขาไปเยี่ยมผู้ชายคนนี้ สาม เดือน สาม เดือนที่อยู่ด้วยกันเนี่ย ก็ฝรั่งคนนี้เขาก็โอเค เหมือนเดิม เหมือนเดิมดีทุกอย่าง ช่วง สาม เดือนที่น้องเขาไม่อยู่ เขาก็ส่งเสียให้ลูกน้องเขา เอ่อ ราย รายจ่ายที่ต้องจ่ายที่ประเทศไทย เขาก็ส่งให้ เอ่อ การกินการอยู่ที่นั่นก็ดีในระดับหนึ่ง ไม่ถึงขั้นว่าผู้ชายคนนี้จน หรือว่า โอ๊ย ไม่มีอะไร ไม่ถึงขั้นนั้น เพียงแต่ว่าเวลาไปไหนมาไหน มันก็มีคนมองน่ะ เพราะน้องเขาอะ น้องเขาบอกพี่หนูอะ ห อายุห่างจากเขา ยี่สิบ ปีจริง แต่หนูเป็นคนตัวเล็ก หนูก็จะแลเหมือนเด็ก ซึ่ง เอ่อ คนที่รู้จักเขาหลาย ๆ คนก็ เอ่อ โอ๊ย เธอไปเอาเด็กคนนี้มาจากไหน อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะ คือเขาจะถามแบบนี้นะ สำหรับหนู หนูมีความรู้สึกว่า เขาน่าจะภาคภูมิใจในตัวหนูมากกว่าที่ว่าหนูเด็กกว่าเขา แล้วก็รักเขา ดูแลเขาดี ประมาณนี้ ครั้งหลังสุดท้ายที่ไปหาเขา เขากลับมาพร้อมหนู แล้วกลับมาพร้อมหนู หนูไป สาม เดือน ไป สาม เดือนเขากลับมาด้วย เขากลับมาด้วยนี่ เขาก็ไปรอหนูที่ภูเก็ต ส่วนตัวหนูเอง กลับบ้านไปหาลูก สาม เดือนน่ะพี่ สาม เดือนที่หนู เอ่อ ไม่ได้อยู่ประเทศไทย หนูก็คิดถึงลูก คิดถึงพ่อ คิดถึงแม่ ก็เลยกลับบ้านก่อน ฝรั่งบอกว่าเธอไปได้ก่อน ได้เลย สอง อาทิตย์ แล้วก็อีก สอง อาทิตย์สุดท้ายเธอค่อยมาหาฉัน เออ เพราะว่า เออ เธออยู่กับฉันมาแล้ว สาม เดือน อืม ไปหาครอบครัวก่อน น้องเขาก็โอเค ตามนั้น น ต่างคนต่างแยกย้ายที่สนามบิน ผู้ ฝ ฝรั่งก็บินต่อไปภูเก็ต ส่วนน้องเขาเนี่ยก็กลับบ้าน กลับบ้านได้ไม่ถึงอาทิตย์ น้องเขาก็เลยมาคิดว่า เอ๊ะ เราจะ อืม อยู่บ้าน ส สอง อาทิตย์ แล้วค่อยไปหาเขาตามที่เขาบอก เราจะรอทำไม เพราะว่าเขา เขามาแค่ สี่ อาทิตย์เอง เดี๋ยวเขาก็กลับแล้ว เดี๋ยวเราก็จะได้อยู่กับลูกยาวๆ คือน้องเขาคิดแบบนี้เนาะ เขาก็เลยคิดว่า ไปทำความ ไปเซอร์ไพรส์แฟนดีกว่า ไปเซอร์ไพรส์แฟน ที่ภูเก็ต น้องก็ไปภูเก็ตโดยไม่บอก โดยไม่บอก เสร็จแล้วน้องก็ไปโรง โรงแรมที่ฝรั่งบอกว่าเขาพักที่นั่น ก็สรุปแล้วฝรั่งไม่ได้พักที่นั่น น้องเขาเริ่มเอะใจ เกิดอะไรขึ้น น้องเขาก็โทรไปหาฝรั่ง ถามว่าเธอ เธออยู่ที่ไหนเหรอ อ๋อ อ๋อ ฉันอยู่ชายหาด เขาก็ว่าอย่างงี้ ฉันอยู่ชายหาด ก็คุยกันดีอะไรกันดี เพราะว่าฝรั่งยังไม่รู้ว่าน้องเขามาภูเก็ตแล้ว แต่น้องเริ่มใจไม่ดี คิดแล้วว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆ ไม่งั้นจะโกหกทำไม โกหกทำไมว่าอยู่โรงแรมนี้ น้องเขาก็เลยถามว่า เธอ เธอพักอยู่โรงแรมที่เธอบอกฉันใช่ไหม ฝรั่งก็บอกว่าใช่ ฉันพักอยู่โรงแรมนั้น น้องก็ไปเดินหาตามชายหาดทุกคน ไปเดินหาตามชายหาด หาเท่าไรก็หาไม่เจอ น้องเขาก็เลยนึกขึ้นได้ว่าฝรั่งอะชอบ ชอบไปในที่ที่เคยไป ไปเลย เลยไปร้านอาหารที่น้องเขา ที่เคยไปกินกันประจำ เพราะว่าเวลาเขาไปเนี่ย เวลาเขามาประเทศไทยเนี่ย สามสี่ ปีที่รู้จักกันเนี่ย ก็คือภูเก็ต แกไม่ไปไหน แกไปแต่ภูเก็ตเท่านั้น แต่คราวนี้ก็ไปหาที่ร้านอาหาร ก็ไม่ได้ไปในเวลาที่เขาไปกินอาหารกันเนาะ ก็ไปแล้วก็ไปถามที่ร้านอาหารว่า เออ ฝรั่งคนเนี้ยเขามากินอาหารที่นี่ไหม เขาบอก อ๋อ มา มาทุกวันนั่นแหละ อืม มาทุกวันนั่นแหละ แล้วตอนนี้น้องเขาก็เลย อา มาทุกวัน วันนี้ฉันต้องเจอแน่ๆ เขาก็ไปดักเจอ ไม่บอกนะคะว่าตัวเองมาภูเก็ตแล้วไม่บอกเขา พอเขามากินอาหาร เขามากับฝรั่งอีก สาม คน แต่ละคนมีคู่ มีผู้หญิงมาด้วย แฟนของน้องเขาก็มีผู้หญิงมาด้วยเช่นกัน คบกันมา สามสี่ ปีไม่มีเหตุการณ์เช่นนี้นะคะทุกคน อันนี้เป็นครั้งแรก น้องเขาบอกว่าพี่หนูตกใจมากว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ หนูก็เลยเข้าไปหาเขา หนูไม่ได้เอะอะโวยวายเลย หนูรู้ฐานะตัวเองว่าเรายังไม่ได้แต่งงานกับเขา เราเป็นแค่เพื่อนหญิงเขาเท่านั้น หนูก็เลยถามเขา เขาก็ เขาก็คุยนะ เขาคุยต่อหน้า ต่อหน้าไอ้นี่เลยนะ ต่อหน้าฝรั่งสามคนนั่นเลย ต่อหน้าผู้หญิงไทยสี่คนนั่นเลย เขาคุยต่อหน้าเลย เขาไม่ใช่ว่า อุ๊ย มาคุยกับเรา เอ่อ ลับหลังพวกนั้น แล้วก็เหมือนแบบ เป็นเรื่องส่วนตัวของเราสองคน ไม่ เขาคุยตรงนั้นเลย นั่งสิ นั่งสิ เขาบอกนั่งสิ แล้วเขาก็ เราก็ถามเขาตรงๆว่าเกิดอะไรขึ้น เขาก็บอกว่าเธอ <coughs> ฉันน่ะที่ตกลงกันว่าจะแต่งงานกับเธออะ เธอคิดดูให้ดีนะ เธออายุยังน้อย ถ้าเกิดเธอไป ไปอยู่ประเทศฉัน ฉันแต่งงานกับเธอ เธอได้ทำงานทำการสมใจเธอแล้ว แล้วเธอไปเจอฝรั่งที่รุ่นราวคราวเดียวกับเธอ แล้วถ้าเธอทิ้งฉันไป ฉันเท่ากับฉันก็เป็นสะพานให้เธอ ที่ไปตรงนั้น แล้วเธอก็ทิ้งฉันไป แล้วฉันจะอยู่อย่างไร ฉันไม่ได้มีเงินมากพอที่จะแต่งงานเอาผู้หญิงคนหนึ่งไป ไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน แล้วพอเธอไปเจอคนใหม่ เธอก็ทิ้งฉัน คือน้องเขาตกใจมากกับคำพูดนี้ เขาบอกว่าอยู่ด้วยกันมา เขาไม่เคยพูดเรื่องแบบนี้ว่า เออ ถ้า ถ้าเกิดเธอมาแต่งงานกับฉันแล้ว เธอเจอคนใหม่เธอจะไปไหม ไม่เคย ไม่เคยมีเหตุการณ์เช่นนี้ ก็เลยถามเขาว่าเธอเอาเหตุ เอาคำพูดเหล่านี้มาจากไหน เธอคิดได้อย่างไร ฉันจะแต่งงานกับเธอ ก็คือฉันจะไปอยู่กับเธอ สามสี่ สามสี่ครั้งที่ฉันไปหาเธอ ฉันเคยมีทำอะไรที่ไม่ดีไหม ก็ ก็ไม่เคยเลย ก็เป็นเรื่องระหว่างสองคนที่คุยกัน แต่มีคนอีกหลายๆคนนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ ทุกคนนะ คือเราอะคิดว่าเรากับเขาอะเป็นคนใน แต่เขาไม่ได้คิดว่าเราเป็นคนในไง เขาคุยต่อหน้าทุกคนเลย ฉันไม่พร้อมที่จะแต่งงานกับเธอ เพราะเธออายุน้อยเกินไป แต่ผู้หญิงที่นั่งข้างเขาเนี่ย ก็อายุน้อยกว่าเราอีก เราก็เลยถามเขา แล้วผู้หญิงคนนี้เอามาจากไหน เขาบอกว่าเขาอะมาพัก เขาไม่ได้พักโรงแรมหรอก เขาพัก เอ่อ วิลล่า เอ่อ มาเช่าบ้านรวมกับ เอ่อ สามฝรั่งสามคนนี่ ฝรั่งสามคนนี้น้องไม่เคยรู้จักมาก่อนนะคะ ไม่เคยรู้จักมาก่อน แต่ครั้งที่แล้วที่เขามาที่ภูเก็ตเนี่ย ก็ได้เจอกันที่ชายหาดกับฝรั่งสามคนเนี่ย คือ คือทักทายกันอะไรกันธรรมดา แต่ว่าไม่รู้จับพลัดจับผลูเขาไปคุยกันตอนไหนที่ว่าเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย น้องเขาบอกว่าหนูไม่เคยรู้จักกับฝรั่งสามคนนี้มาก่อน แต่แฟนหนูบอกว่าเขาไปเจอฝรั่งสามคนเนี่ย เออ ครั้งที่แล้ว แล้วก็ติดต่อคุยกันมาตลอด แล้วฝรั่งสามคนเนี่ยก็ชวนว่าถ้ามาเช่าวิลล่าอยู่อ่ะ มันจะ มันจะประหยัดกว่า แล้วก็เรื่อง เรื่องแต่งงานเรื่องอะไรเนี่ย เขาบอกว่าให้ลืมไปเลยกับผู้หญิงไทย อ่ะ ทุกคนฟังนะคะ ทุกคนมาฟัง สายฝอทั้งหลายที่หาแฟนแก่อายุเยอะ แล้วคิดว่าฝรั่งวัยเกษียณเนี่ย เรายังเด็กอยู่ เขาไม่มีวันเทเราหรอก ฝรั่งวัยเกษียณมาหาความจริงใจ ฝรั่งวัยเกษียณบางทีอะ เขาก็แยบยลเหมือนกัน ถึงถึงเขาอาจจะเป็นคนซื่อๆในสายตาเรา แต่ ถ้าเขารู้จักคนอื่น รู้จักฝรั่งอื่น ที่แนะนำเขาแบบนี้ และเขาก็เชื่อ อืม แล้วเขาก็เชื่อ เชื่อ ไอ้ถามว่าเชื่อเนี่ย เออ เพราะเขา เออ ไม่ทันคนอื่นไหม มันเต็มใจเชื่อ อืม เพราะมันไม่ได้พลาดอะไร เขาไม่ได้พลาดอะไรเลยนะทุกคน คิดดูเขาไปเช่าวิลล่าอยู่ ฝรั่งสามคนนั่น หาผู้หญิงให้ ฝรั่งสามคนนั่นเขามาพักแบบนี้อยู่แล้ว หาผู้หญิงให้ ในแอปหาคู่มาเดทกัน ครั้งแรก ก็กินก็เที่ยวเหมือนปกติ แล้วครั้งต่อไปที่มา อาจจะไม่ใช่ผู้หญิงคนนี้ก็ได้ อาจจะเทผู้หญิงคนนี้ หรืออาจจะเป็นผู้หญิงคนนี้ หรือว่าจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เพราะว่าฝรั่งสามคนน่ะเขาท่องอยู่ในแอปหาคู่อยู่แล้ว เขาบอกว่า เออแฟนน้องเขาบอกว่า ตอนนี้ตอนตอนหลังนี่นะเขาไม่ได้นั่งอะไรเรื่องนี้เขาไม่ได้คุยคุยบนโต๊ะอาหารบนโต๊ะอาหารนั่นก็จบไปน้องเขาเสียใจร้องห่มร้องไห้ประมาณนั้น แล้วน้องเขาไปพักโรงแรม แล้วก็น้องเขาพยายามโทรหาเออฝรั่งคนนี้ว่าเธอเธออย่าทำกับฉันแบบนี้เลยฉันรักเธอมากอะไรประมาณนี้ ก็ก็เลยมานัดเจอกับฝรั่งอีกรอบหนึ่งโดยส่วนตัวขอคุยส่วนตัวไม่ได้มีคนอื่นอยู่ด้วย ฝรั่งเอ่อ วัยเกษียณคนเนี้ยแฟนน้องเขาเนี่ยเขาก็พูด ความจริงให้ฟังว่าฝรั่งสามคนนั่นนะ เขาก็มาเป็นมาประเทศไทยเป็นสิบปีแล้ว และเป็นสิบปีที่เขามาเนี่ย เขาบอกว่าผู้หญิงไม่จำเป็นจะต้องซ้ำหน้า ก่อนที่จะบินมาประเทศไทย ฝรั่งเขาจะวางแผนเป็นปีอยู่แล้ว จะวางแผนเป็นปีอยู่แล้ว แล้วก็ เออเขาก็จะเหมือนกับ อยู่ในแอปหาคู่อยู่แล้วอะอยู่ในแอปหาคู่อยู่แล้ว แล้วก็หาแฟนฝรั่งเพราะว่าคนไทยอยากได้ฝรั่ง คนไทยอยากได้ฝรั่งอยู่แล้ว จะเอาเด็กแค่ไหนก็เอาได้ ถ้าเราบอกเราอยู่ในวัยเกษียณอย่างนั้นอย่างนี้ เออเราไม่ต้องไปบอกเขาว่าเรามีรายได้เท่าไหร่ ฝรั่งคนนี้เขาดีนะเขาบอกหมดเลย บอกหมดเลย บอกน้องเขาหมดเลยเนี่ย ว่าเนี่ยแล้วเขาแนะนำอย่างเงี้ยแล้วฉันก็ลองมาอยู่กับเขาใช้ชีวิตกับพวกเขา คือมันดีมากเลยเธอ ฉันไม่ได้เสียรายจ่ายเยอะ แล้วก็เออผู้หญิงเขาก็ดูแลฉันดี ผู้หญิงก็ไม่ใช่เออผู้หญิงเป็นหมอนวดหรือเป็นบาร์เป็นอะไร อย่างนี้ เป็นผู้หญิงเอ่อชาวบ้านธรรมดาที่อยู่ต่างจังหวัดที่เขาบินมาหาฉัน ที่ภูเก็ต แล้วหลังจากที่ฉันกลับไป ฉันจะติดต่อกับเขาใหม่ ต่อไปก็ได้ หรือถ้าเกิดว่าไม่ติดต่อกับเขาต่อไป พวกเขาก็จะหาผู้หญิงใหม่ให้ฉัน ถ้าฉันมา holiday ครั้งหน้า ทุกคน ชีวิตพัง น้องเขาบอกพี่หนูชีวิตหนูพังเลยอ่ะ หนูได้ยินคำนี้มันเป็นฝรั่งที่ว่า หนูไม่เคยคิดว่าเขาจะเป็นแบบนี้ คิดว่าอยู่กับฝรั่งอายุ เยอะวัยเกษียณเนี่ยเขาจะจริงใจกับเรา เขาจะไม่เป็นแบบนี้ ตอนนี้เขาเหมือนฝรั่งใจแตกที่แบบว่า ครั้งหน้าฉันก็อาจจะไม่เอาผู้หญิงคนนี้ก็ได้ เขาพูดเธอไม่ต้องหึงไม่ต้องหวงฉันนะ ครั้งหน้าฉันอาจจะไม่ได้เอาผู้หญิงคนนี้ก็ได้ ครั้งหน้าฉันอาจจะมีผู้หญิงคนอื่นก็ได้ เอ่ออยู่ที่ว่า เอ่อ พวกเขาจะหาแฟนให้ฉันแบบไหน เพราะว่าแฟนน้องเขาเนี่ยไม่ได้เก่งทางเรื่องอินเทอร์เน็ตหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าฝรั่งสามคนนั้นน่ะก็จะจัดการให้เสร็จเรียบร้อย เพียงแต่ให้ฝรั่งคนเนี้ย เออ แฟนน้องเขาเนี่ยเสียค่าใช้จ่ายให้นิดหน่อย เขาจะติดต่อฝรั่งให้เลยว่านี่นะ เออมีมีฝรั่งวัยเกษียณคนหนึ่งเอออยากติดต่อเธอ เออ อยากหาแฟนคนไทย เนี่ย ถ้าเธอมีเพื่อนเธอก็พามาด้วยอย่างนี้ ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้เลยนะ แต่ฝรั่งคนนี้ไม่ได้อยู่ในแอปหาคู่นะคะ แฟนน้องเขาไม่ได้อยู่ในแอปหาคู่ แต่สามคนน่ะอยู่ แล้วก็มีหน้าที่ที่แบบว่า ถ้าเกิดว่าหาแฟนได้แล้วในแอปหาคู่ได้แล้ว ก็จะหาให้กับคนอื่นที่ตัวเองรู้จักด้วย คือเขาพยายามหาเพื่อนมาหารค่าเช่านั่นแหละประมาณนั้น แล้วพวกนี้ก็จะมาประมาณสี่อาทิตย์ น้องก็บอกหนูเสียใจมากพี่ แล้วหนูก็เลยถามเขาว่าระยะเวลาสามปีสี่ปีที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ย คือเธอรักฉันไหม เขาก็บอกว่าเขาก็รัก แต่เขาไม่พร้อมที่จะแต่งงาน เขาไม่พร้อมที่จะเป็นสะพานให้ใคร เขากลับไม่ฟังเรา เขาฟังแต่ฝรั่งสามคนนั้น พูดว่าผู้หญิงไทยจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ พี่ชีวิตหนูพังมากเลย หนูไม่เคยรู้จักกับฝรั่งอื่นเลย หนูรู้จักเขาคนเดียว เสียเวลาไปสามปีสี่ปี หนูพยายามที่จะง้อเขา แต่ง้อเท่าไหร่เขาก็ไม่สนใจ ง้อเท่าไหร่เขาก็ไม่เอาหนู ตอนนี้หนูอยู่ที่บ้าน ฝรั่งยังอยู่ที่ประเทศไทย พี่หนูอยากจะเล่าเรื่องของหนูให้เป็นอุทาหรณ์สอนใจกับสายฝอทั่วๆไปว่าถ้ามีแฟนฝรั่งวัยเกษียณ ต่อให้เราอายุน้อย ถ้าเขาเจอใครที่ดีกว่า เจอเพื่อนฝรั่งที่แนะนำเขาแบบนั้น เขาก็ เอ่อ เชื่อฝรั่งมากกว่าเรา เขาเลือกที่จะเชื่อนะประมาณนั้น หนูฝรั่งเป็นอย่างเงี้ยเยอะ ฝรั่งวัยเกษียณหนูอย่าไปคิดว่า โอ๊ย เขาวัยเกษียณแล้ว เขาจะต้องได้เราเป็นเด็ก เขาจะต้องหวังดีกับเราจริงใจกับเรา เพราะว่าเขาได้แฟนเด็ก ฝรั่งวัยเกษียณพวกเนี้ย บางทีเขาก็อยากเปลี่ยนผู้หญิงทุกปีทุกปี หรือทุกครั้งที่เขาไปประเทศไทย ก็มี เนี่ย นี่เขาไปเจอกลุ่มนี้เข้า เขาเข้ากลุ่มนี้แล้ว คราวนี้ฝรั่งเหล่านี้ก็จะต้องบอก เออ เธอไม่ต้องห่วงเรื่องผู้หญิงฉันหาให้เธอได้ ถามว่าคนแก่ชอบไหม ชอบ มันก็เหมือนคนแก่บ้านเรานั่นล่ะ ฝรั่ง ผู้ชายก็คือผู้ชาย จริงไหมทุกคน ผู้ชายคือผู้ชาย อยู่ๆมีผู้หญิงมาปรนเปรอเสนอให้ เวลาที่ไป holiday ไม่จำเป็นต้องแต่งงาน ถ้าแต่งงานก็คือว่าต้องอยู่กับคนนี้เลย อันนี้มีมาให้ทุกครั้งที่ไปประเทศไทย อะ ไปเช่า เอ่อ บ้านอยู่รวมกัน มี มีเพื่อนคุยสนุกสนานเฮฮา แต่ละคนมีคู่มีอะไร คือมันเป็นความสุขของฝรั่ง แต่มันเป็นความทุกข์ของเรา และเรื่องนี้น้องๆคนไหนที่ติดต่อกับฝรั่งในแอปหาคู่ ถ้าเขาบอกว่า ถ้าเขา ถ้าเขานัดออกเดทนะ แล้วเขาบอกว่า เธอ เธอมีเพื่อนไหม เนี่ย เพื่อนฉันจะไปด้วย เธอ เอ่อ เอาเพื่อนมาด้วยสิ เพื่อนฉันก็อยากหา เอ่อ แฟนคนไทยเหมือนกัน โปรดระวังไว้ ฝรั่งแบบนี้มีเยอะ พอถึงเวลาที่จบเดทแรก คนไทยสาวไทยนะคิดว่าเป็นเดทแรกของเรา แต่สำหรับเขาเขาแค่มาเที่ยว แค่เขาหลอกเราว่าเขาอยากมีแฟน แค่เขาหลอกเราว่าเขาอยากมีเมียคนไทย ฝรั่งเดี๋ยวนี้ไม่ได้โง่เหมือนแต่ก่อน ฝรั่งคนเดี๋ยวนี้ไม่ได้จริงใจเหมือนแต่ก่อน เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนได้ผู้หญิงไทยไปต่อให้ผู้หญิงไทยเป็นคนไม่ดีเล่นการพนันหรืออะไร ก็ยังใช้ชีวิตอยู่กับผู้หญิงไทย แต่สมัยเนี้ยโลกมันกว้างขึ้น ฉะนั้นการที่เขาศึกษาเขาได้พูดได้คุยกันอะไรกัน เข้ากลุ่มคุยกันเรื่องผู้หญิงไทย เขาก็จะพากันทำแบบนี้ หนูไม่ต้องเสียอกเสียใจนะคะ ถ้าหนูอยากหาแฟนฝรั่ง เข้าไปในแอปหาคู่ แล้วอย่าไปรักเขาแบบนี้ ฝรั่งแน่นอนที่สุดคือคนที่แต่งงานกับเรา แต่งงานกับเราเสร็จแล้ว หลังจากเราไปอยู่กับเขาแล้ว นั่นก็เป็นชีวิตอีกเรื่องหนึ่งที่ว่าจะต้องเรียนรู้การใช้ชีวิตทุกวันกับเขาว่าเราจะอยู่กับเขาได้ไหมอะไรได้ไหม มันมีหลาย step มาก ไม่ใช่ว่าการที่เรารู้จักเขาคนเดียว แล้วเราเนี่ยกับเขาเนี่ยจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในบั้นปลายชีวิตไม่ใช่ ฉะนั้นอย่าไปหวังมากกับฝรั่งสมัยนี้ ดีมีไม่ดีมี แต่ตอนนี้ฝรั่งเขารู้เยอะรู้มาก และบางคนรู้ในทางที่ผิด บางคนก็รู้ในทางที่ถูก ผู้หญิงไทยถ้ามีมีเรื่องอะไรที่แบบไม่ดีนิดเดียว เขาจะไปพูดต่อๆๆๆกัน แล้วก็ไปเล่ากันเหมือนที่พี่มานั่งเล่าเรื่องฝรั่งนี่แหละค่ะ ฉะนั้น เข้าแอปหาคู่แล้วก็อย่าไปจริงใจขนาดเขาขนาดนี้ถ้าอยากมีแฟนฝรั่ง แต่ถ้าไม่อยากมีอยากทำใจอยู่บ้าน เข็ดแล้วฝรั่ง ไม่เคยคิดว่าจะถูกฝรั่งแก่เทกลางอากาศแบบนี้ ก็ไม่ต้องมีค่ะ เพราะว่าฝรั่งเดี๋ยวสมัยนี้ไม่ว่าแก่หรือหนุ่มแบบนี้มีเยอะ ก็วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะสำหรับน้องๆคนไหนที่เข้ามาคอมเมนต์ก็ให้กำลังใจน้องเขา น้องเขาไม่เคยมีแฟนฝรั่งเลย มีคนนี้คนเดียวก็เป็นคนแรกและคนเดียว แล้วก็ไม่ได้เคยคิดว่าเหตุการณ์เช่นนี้จะเกิดขึ้น เพราะคิดว่าแฟนตัวเองเอออายุเยอะแล้ว และเราก็ยังเด็ก ฉะนั้นเขาต้องภาคภูมิใจในตัวเราที่ที่ได้เราเออไปอยู่ด้วย ก็อย่าไปหลงตัวเองขนาดนั้น เพราะว่าฝรั่งเนี่ยบางทีมันก็เท่าหัวงูดีๆนี่แหละค่ะ